เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ
วันนี้นะคะแหม่มกับพี่แก้วจะพาพี่น้องและท่านผู้ชมทางบ้านมาสาธิตเกี่ยวกับการสกัดพืชผักสมุนไพรปรับสมดุลค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีหม้อค่ะ
ค่ะ
หม้อใบใหญ่นะคะ
หม้อใบหนึ่งนะคะค่ะ
แต่ก็ดูที่ว่าบ้านเรามีใหญ่ขนาดไหนนะคะก็เลือกให้ได้พอประมาณก็คือมีหม้อก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็จะเป็นกะละมังก็ได้หรือว่าจะเป็นกระทะก็ได้ เรามาดูว่าให้เขาเนี่ยอยู่แบบให้พอดีอะค่ะ
ปิดสนิท อื ม
เลือกได้อาจจะเป็นกะละมังถ้าสมมติว่าเราไปได้กะละมังมาแล้วเราวางไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เราอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญ
ให้ใบใหญ่
อ่า อันนี้มันพอดี แต่ว่าก้นเขาลึกไปนิดนึง ถ้าตื้นกว่านี้หน่อย
มันจะติดมันจะติดนะคะเนี่ยเราดูตรงนี้นะคะว่าให้วางแล้วแบบเรียบพอดีอะค่ะ
หรือว่ากระทะนี่ก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะพอดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนต่อไปก็จะเป็น
อ่า
อุปกรณ์ที่จะสำหรับรองน้ำที่เราสกัด
ไอน้ำที่หยดลงมาค่ะ
ไอ้น้ำที่หยดลงมานะคะ เราก็วางดูว่าเออให้ได้ขนาดว่าพอดีกับก้นกระทะไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วางนี่แล้วก็พอดี
อืมพอดีเลยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอาจจะใช้ถ่านเพื่อที่จะให้เขาแบบเวลาบางครั้งเนี่ยเวลาเราต้มไปนานๆเนี่ยสมุนไพรเขาจะนิ่มลงไงคะ
ค่ะ
มันก็จะอ่อนตัว ฉะนั้นเราก็ใช้ใช้ขาขาสเตนเลสตรงนี้ค่ะวางเพื่อจะให้
ค่ะ อืม
รับน้ำหนักแล้วก็
ค่ะ
มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ไม่โยกเยกเนาะ
ไม่ยกเยกเราลองวางดูนะ
อ่าค่ะ
ก็จะพอดีเลย
ก็พอดีเลยค่ะ
แล้วเพราะว่าไอ้น้ำเนี่ยเขาจะลงไปนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็จะมีผ้านะคะ
เราก็จะใส่
ผ้าชุบน้ำหมาดๆ
ค่ะเป็นผ้าขาวบางผ้าอะไรก็ได้นะแหม่ม
เพราะว่า
ค่ะ
ใช่ การที่เราลองเนี่ยนะคะ เวลาเราต้มขึ้นมาเนี่ย ไอ้น้ำเขาจะขึ้น
ค่ะ
การที่เราใช้ผ้านะคะ ลองไปเนี่ยเพื่อที่จะกันไม่ให้ไอ้น้ำเนี่ย
อืม ซับ ค่ะ
ออก
ให้อยู่ข้างใน
และหลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำค่ะ
เติมน้ำค่ะ
น้ำที่เราจะใส่เพื่อที่จะให้ท่วมสมุนไพรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใส่ในกระทะข้างบน
ค่ะ อืม
บางท่านอาจจะงงแล้ว
ค่ะ ทำให้ดูดีกว่า
ทำให้ดูดีกว่านะคะ
ได้ค่ะใช่
ขั้นแรกเลยนะคะเราก็เอาสมุนไพรใส่ลงไปก่อนนะคะใส่สมุนไพรเสร็จก็ใส่น้ำค่ะ
ค่ะ เติมน้ำก่อน ค่ะ ค่ะ เติมน้ำค่ะ
อืม พอท่วม
เติมน้ำแค่พอท่วม ท่วมผักนะคะแหม่ม ใช่ไหม
หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาขาสเตนเลสเนี่ยวางลงไป
ค่ะ
จากนั้นก็เอาชามหรือสเตนเลสก็ได้นะคะ เป็นชามกระเบื้องหรือสเตนเลสก็ได้วางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ พอหมาด
ค่ะ
เราก็วางนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอากระทะมาวาง
ค่ะ
นี่นะคะ เป็นลักษณะนี้
ค่ะ
ถ้าวาง
กระทะก็จะวางแล้วก็จะ
วาง
จะพอดีเลย แล้วก็เราก็ใส่น้ำธรรมดานะคะ
พอดีค่ะอันนี้ก็ ค่ะ
น้ำธรรมดาเนี่ย เพื่อเป็นตัวหล่อนะคะ เรียกว่าหล่อเย็นเนาะ
ค่ะ
พอ พอเวลาเราเปิดแก๊สต้มและไอน้ำที่เขาระเหิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ ไอน้ำที่ระเหยขึ้นมาเนี่ย มันจะกระทบกับความเย็นถูกไหมแม่ม
ค่ะ
นะ กระทบความเย็นแล้วมันก็จะหยดออกมาเป็นไอน้ำ
หยดเป็นไอน้ำ
อ่า
แล้วก็ลงไปในภาชนะที่เรารองนั่นเองนะคะก็จะเป็นน้ำใสๆลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นน้ำใส
นะคะ
อ่า
ไฟที่เราใช้จะเป็นไฟกลางนะคะ
ค่ะ
ดูไฟด้วย
ก็ค่อยๆไปค่ะ
ค่ะ
อืม
ไฟกลาง
ค่ะ
ก็ต้องดูผ้าด้วยนะคะ อย่าให้หล่นลงมาเดี๋ยวจะไหม้ค่ะ
อืม
น้ำเราอาจจะเพิ่มอีกก็ได้นะคะ
ค่ะ
น้ำแข็งก็ใส่ได้นะ
น้ำแข็ง จะใช้น้ำแข็งก็ได้นะคะ
ค่ะ
พอน้ำแข็งละลายหรือว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ย พอเราจับไปตรงนี้ถ้ามันร้อนแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าต้องเปลี่ยนละนะคะอืม
ค่ะ ก็ถ่ายน้ำนี้ออกแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้เย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การที่เราใช้น้ำร้อน
ค่ะ
นานเกินไปเนี่ย มันเหมือนกับว่าไปกัน
ไอ้น้ำมันจะไม่ มันจะไม่หยด
มันไม่หยดง่ายไง
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องคอยขยันเปลี่ยน
แต่การที่แบบ
ค่ะ
พอความร้อนขึ้นไปกระทบกับความเย็นเนี่ยเขาก็จะหยดเป็นไอน้ำได้เร็ว
ความเย็น อ่าใช่ค่ะก็จะหยดออกมาใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะ <laughs> หยดเร็วเลยค่ะสังเกตดูนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราต้มไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาหยดลงไปประมาณเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้มไปประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้ำที่เราสกัดเนี่ยหยดเป็นไอน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังนะคะ
ค่ะ
ดูดูข้างบนนะคะ
ค่ะ ข้างบนตรงนี้รู้สึกน้ำจากเมื่อกี้ที่อุณหภูมิปกติก็ร้อนแล้วเนาะ
ร้อนแล้วมันก็จะเริ่มร้อน
เนี่ยเอามือจุ่มๆดูก็ได้นะคะจะร้อนนะคะ
นี่เดี๋ยวมันจะยกดูนะคะ
ค่ะ
ต้องระวังนะคะตรงนี้
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ว้าว
ไอน้ำที่ได้นะคะ
<laughs> เนี่ยนะคะ น้ำที่เราได้ก็คือจะเป็นลักษณะใส
ได้ประมาณครึ่งชามแล้วค่ะ
ให้สังเกตว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินเนี่ยเวลาน้ำเดือดเนี่ยน้ำที่ที่เดือดเนี่ย
ค่ะ มันจะกระเด็นลงมาได้ค่ะ
จะจะกระเด็นเข้าไปฉะนั้นต้องดูด้วยนะคะ อย่าให้มากเกินนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราไม่เอาขึ้นมาเราก็ใช้วิธีการตักก็ได้นะคะตักออกมาแล้วก็เราก็ตักลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้แหม่มยกออกมาแล้วก็
เท
เทให้ดูเลยนะคะ
ค่ะ
เอาผ้าผ้ารองหน่อยค่ะพี่นี่นะคะ น้ำก็จะใส
ค่ะ
แล้วก็กลับไปไว้ที่เดิมค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอากระทะวางเหมือนเดิม แล้วเอาน้ำใส่
น้ำที่ใส่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ
น้ำเย็นธรรมดา
น้ำเย็นแล้วนะคะ ค่ะ อ่า แล้วก็ต้มต่อนะคะ อันนี้วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือดูจากอุณหภูมิน้ำด้านบนนี้นะคะ
แล้วก็ต้มไปเรื่อย
เนี่ยตอนนี้จับได้แล้วนะคะ
ๆค่ะ
แต่เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นน้ำที่ร้อนมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี่เราก็มาดูน้ำที่เราทำเสร็จแล้วก็จะใส่ลักษณะเหมือนน้ำธรรมดานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะไม่ได้ลักษณะใส
ค่ะก็จะเป็นสีใสๆเนาะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็สรรพคุณอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นฤทธิ์เย็นฉะนั้นก็เอามาใช้ในการปรับสมดุลของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสภาวะที่ร่างกายเรามีอาการไข้ปวดหัว
เป็นไข้ตัวร้อนนะ
ไอ
ค่ะ
เนื่องจาก
อืม
เป็นหวัดหรือว่าอาจจะติดเชื้อโควิดก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็สามารถช่วยได้นะคะ
เราสามารถที่จะใช้ปรับสมดุลเพื่อที่จะให้ร่างกายที่เรามีปัญหาอยู่ต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ลดเบาบรรเทาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเขามีประโยชน์มากมายเลยนะคะ
ค่ะพอเราลดไข้และได้แล้วเนี่ย เอ่อ การที่เราไม่ต้องทานยานะคะ
ค่ะใช่
เราก็ตัวนี้ก็เป็นการลดไข้ได้อีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ
และช่วยให้ภูมิต้านทานเราอ่ะมันขึ้นมา
ใช่
สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้นะคะ
ค่ะเพราะว่าหลักการแพทย์วิถีธรรมของเราจะไม่ใช้ยานะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
เราก็จะใช้ในการนำสมุนไพรเนี่ยมาปรับสมดุลก็คือมาเป็นน้ำสมุนไพรที่จะใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพ
ใช้ ค่ะ ใช่
ไม่ว่าท่านจะป่วยเป็นอะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ
ค่ะ อ่าเป็นหมอดูแลสุขภาพตนเองกันนะคะ